เที่ยว
ช็อตไวรัลช็อตไวรัลช็อตไวรัลมันเกิดได้ไง
ช็อตไฮไลท์คืออะไรอ่ะ ช็อตไวรัลคืออะไรอ่ะ
จริงๆมันเป็นท่าเต้นที่ทีมแดนเซอร์เขาคิดมาอยู่แล้ว
ถ้านั้นหนูคิดพี่แดนเซอร์ไม่ได้คิดซะ
อ่าอ่า
ไม่ถ้า
หน่อย
พัดนะ
ถ้าเป็นพัดเฉยๆอะใช่แต่ว่าตอนจบที่เอาพัดมาปิดหนูเป็นคนคิด
นั้นโอเค มันจบได้พัดเราปิดไหมก็ปิดอะไรเงี้ย
อ่า
มีพัดแล้วก็เอาพัดมาปิดแบบนี้เลยละกันครับ
ใช่ จริงๆพัดมันก็ไม่ทึบนะ
อ่า
แล้วมันก็มีกล้องข้างหลังด้วย
มีข้างหลังด้วยครับ
มีทุกมุมฮะ
เพิ่งรู้ว่าเป็นพัดแบบพัดซีทรูแล้วก็มีข้างหลังด้วยเออเขาเห็นนี่นะ
อ่า คือทุกคนเห็นกันหมดเลย
เห็นหมดแล้วครับแต่ไม่ได้ทำอะไรนะ
เฮ้
ไม่ทำอะไรครับมันแค่แบบ
ครับ ไม่มีอะไร
movement มันคือ movement
อ่ะมันคือ movement นะคะทุกคน
อ๋อเขา movement เท่ากับจังหวะขลุกขลิก
เธอได้เห็นหรือเปล่า
ยังอยากเห็นนะ
เดี๋ยวนะ
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวกลับไปดูที่บ้านได้
ไม่ต้องดูเลยจะได้เข้าใจมาเร็วอ่ะนี่ไงนี่ไง
รูปน่ากลัวมาก นี่แบบ
อ๋อมีรูป
แต่อยากให้เธอดูคลิปเลยอ่ะนี่
มีรูปไปด้วย
โอ้
ขอดูด้วยครับผมก็ยังดูไม่เสร็จขอรูป
ย
ไม่
อันนี้
โอ้โห
มันมุมแบบว่ามันมืดมันมุมมืดครับมันเลยแบบว่า
มุมกล้องมากอันนี้เลยหนู อันนี้คือใช่เลยนี่จูบกันแน่
อันนี้คือมุมในจินตนาการเลยนะเนี่ย
คือมุมแบบ
ๆฮะ
แต่ของจริงคือตรงนี้
อันนี้ใครถ่าย
อ๋
ครับ
ตรงไหนนะเอาตรงนี
ที่แก้ม
อ
ที่แก้ม
้
ไม่ใช่
แต่
ของจริง
ตรงนี้
รูปนี้น่ากลัวจริงนี่คือจูบกัน
คือตรงนี้
อันนี้คือ
แน่ สมมติถ้าไม่รู้จักกันนะจูบแน่
ของจริงคือแก้ม
ก็นี่ไงจะบอกว่าอยากให้จำเป็นยังไงไง
เออนี่
เอามีคลิปด้วยเออคลิป
นี่โอ้โหดูเอว
ซ้อมนานไหมอ่ะ
สักพักหนึ่งครับ
ทำไม่อยู่แล้ว
อือหือ
นี่แน่
อ๋อ
โอ้ ย
มันไม่เหมือนในรูปนะ
แล้วก็คือกรี๊ดทั้งฮอลเลยไหม
โอ้โหจะเหลือเหรอ
กรีดจน
ไม่กอดหอมมันคือการให้กำลังใจแล้วฮะแต่แค่ปกติไม่ได้ทำแบบ
ใช่ฮะ ตอนนั้นศาสนา
ตอนสาธารณะเท่าไหร่
ใช่เป็นเรื่องปกติสำหรับเราครับแต่ว่าปกติไม่ค่อยทำให้ทุกคนเห็นเท่าไหร่ครับวันนั้นคือทำแล้ว
เที่ยว ก็เลยวันนั้นก็เลยขอเลยหลังจากโชว์นี้เสร็จก็
อืม
หอมทีเป็นกำลังใจเลยร้องไห้เฉยหนูงง
โอ้ โอ
อืมคือมัน
งงแง
้
ซึ้งใช่ไหม
เลย
วันซึ้งครับ
แล้วไม่คิดว่าเขาจะทำ
ใช่ครับแต่วันนั้นน่ะแบบผมอะเวลาอยู่บนเวทีจะต้องใส่ in-ear แล้ว
เอียเอียเอียเข้าใจ
เพราะปกติจะไม่ได้ยินเสียงรอบข้างแต่ตอนนั้นคือพอเฮียมาหอมปุ๊บทุกคนคือแบบมันทับเสียงคือทะลุเข้ามาในนี้เลยมีเสียงกระทืบเท้ามีเสียงแบบกรี๊ดดังมาก
อ่า ดังมาก
เออ
เขิน
กระทืบเท้าทำไม
<laughs> ไม่แบบทุก
เขาสะใจเขามัน
คือเขา
คนเขาแบบ
ไง
เรียกว่าสะใจอ่ะ
ว่ามันคือไงไม่รู้หนู
คือช็อตที่แบบทุกคนเฝ้ารอไง